พระธาตุจอมแว่ศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตลำไย ถ้ำผาโขงงามสดใส เลื่องลือไกลถิ่นข้าวสาร งามตระการพระธาตุสามดวง เที่ยวดอยหลวงน้ำตกปูแกง อำเภอพานตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นระยะทางประมาณ 43 กิโลเมตร มีพื้นที่ 1,023 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ราบภูเขา มีอากาศแบบมรสุมเขตร้อน พื้นที่ส่วนใหญ่ทำนา ทำสวน และขุดบ่อเลี้ยงปลา ประชากรส่วนใหญ่ทำเกษตรกรรม ได้แก่ การทำนาข้าว ปลูกลำไย ลิ้นจี่ ปศุสัตว์ การเลี้ยงสุกร เป็ด ไก่ การเลี้ยงปลานิล และมีอาชีพเสริมทำอุตสาหกรรมพื้นบ้านและอุตสาหกรรมในครัวเรือน เช่น การทอผ้า การจักสาน และตีมีด ในอำเภอพานมีความหลากหลายของชาติพันธุ์ที่อาศัยอาทิ เช่น ชนพื้นเมือง ชนเผ่าอาข่า ชนเผ่าลีซอ จีน ไทยใหญ่ ชาวลาว ด้านการปกครองประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจำนวน 14 แห่ง และ 2 เทศบาล มีจำนวนหมู่บ้าน 234 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญของอำเภอ คือวัดพระธาตุจอมแว่ และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เช่น วัดล่องหลอด วัดพระธาตุจอมแจ้ง ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบไปด้วยจำนวน 4 ศูนย์ 1. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพานอุดร 2. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพานบูรพา 3. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ 4. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพานทัศสิน ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาพานอุดร มีนายกวงจักรจันทคาต ผู้อำนวยการโรงเรียนทานทองวิทยาป่าลวก ปฏิบัติหน้าที่ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาพานอุดร มีจำนวนโรงเรียนทั้งหมด 9 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนทานทองวิทยา ป่าลวก มีนายกวงจักรจันทคาต ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนร่องทานวิทยา มีนางทองพูนปัญจมา ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนสันกลางวิทยา มีนายศรีวันเชื้อเมืองพาน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าตาก มีนายวิเชียรคำตุ้ย ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโป่งแดง มีนายธาดายาวังเสน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าบง มีนายมานพเลี่ยมสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเจริญเมืองวิทยา มีนายสงกรานต์ ตันคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเจริญเมือง มีนายประเสริฐคำน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าตึง มีนายทองคำ บัวอิน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านถ้ำ มีนางสิกัญญา สุภามณี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 137 คน มีนักเรียนทั้งหมด 1,413 คน บริบทโดยรวมของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาพานอุดร มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ได้แก่ การทดสอบระดับชาติ RT NT และ ONET มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับสูง มีการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำ สนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางด้านกีฬา เพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีของนักเรียน ชุมชนเข้มแข็งและมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษา
2. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา พานบูรพา มีนายจำนงชัยประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกล้วย ปฏิบัติหน้าที่ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา พานบูรพา ประกอบด้วยโรงเรียนจำนวน 11 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านกล้วย มีนายจำนงชัยประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านใหม่ท่าต้นเกียง มีนายสมพศอินทจักร ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนแม่อ้อประชารัฐ มีนายสัน คำมนาม ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนแม่อ้อนอก มีนายกิติโพธิสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้าน12 มีจ่าสิบเอกสงวนมาลัย ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนโป่งทลายใหม่เจริญ มีว่าที่พันตรีธวัชชัยเต็มคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเวียงห้าววิทยา มีนายถวิลตาสาย ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนสันหนองควาย มีนายเกตปานการ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนป่าแดงวิทยา มีนางวิธิดาตาวง รองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนป่าแดงงาม มีนายบุญมีสมปาน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านสันต้นดู่ มีนายสลาวุธเมืองมาล่า รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 133 คน มีนักเรียนทั้งหมด 1,302 คน จุดเด่นของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพานบูรพา การบริหารจัดการโดยกระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้นวัตกรรม Eastern Model
ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ มีดร.ชัย สันกว้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนพานพระศกสวัสดิ์ ปฏิบัติหน้าที่ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ ประกอบด้วยโรงเรียนจำนวน 9 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนพานพระศกสวัสดิ์ มีดร.ชัย สันกว้าน ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางรัตติการ ผัดฟอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอนุโชติ โยสุยะ โรงเรียนบ้านเหมืองง่า มีนายเนติวิทย์ วิชา ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านสันติวัน มีนายชัยยา วงเวียน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนทุ่งป่าแดด มีนายอภิสิทธิ์ ดำรงไทย ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านปางเกาะทราย มีนายประสิทธิ์ จินะธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนริมวัง 1 มีนายกิติธร ล่าปิมปา ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าซ่าน มีนายสวัสดิ์ วงศ์วิชัย รักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัว มีนางแสงจันทร์ วงศ์วิชัย รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนริมวัง 2 มีนางสาวดวงพร วงล่า รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 104 คน มีนักเรียนทั้งหมด 1,080 คน จุดเด่นของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ วิสัยทัศน์ Cooperation in Education Management เราจะร่วมมือพัฒนาการศึกษาด้วยกัน พันธกิจ 1. พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาป่าหุ่งพานสันติร่วมกัน 2. เสริมสร้างศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ เป้าหมาย 1. โรงเรียนในศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ มีการประสานความร่วมมือกันพัฒนาระบบการประกันคุณภาพในสถานศึกษา 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ ได้รับการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์การพัฒนาปีการศึกษา 2564 1. โครงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ 2. โครงการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาป่าหุ่งพานสันติ
4. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา พานทักษิณ มีดร.ราพิศลา แจ้งใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพาน ประกาวมิตรภาพที่ 68 ปฏิบัติหน้าที่ ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา พานทักษิณ ประกอบด้วยโรงเรียนจำนวน 5 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนอนุบาลพาน ประกาวมิตรภาพที่ 68 มีดร.ลาพิศลา แจ้งใจ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนปูแกงอินทราชอุปถัมภ์ มีนายสฤษดิ์ตาคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านฝั่งตื้น มีดร.เอกกนกพิชกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนทานตะวันวิทยา มีนางวรวีด่านทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านม่วงคำ มีนายศักดิ์ชัยกาวี ผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด 84 คน มีนักเรียนทั้งหมด 787 คน จุดเด่นของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพานทักษิณ โดยมีการบริหารแบบมีส่วนร่วม บริหารภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานตามจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 CR2Act Model และ CRQS Model มีคณะดำเนินการนิเทศติดตามและประเมินผลของศูนย์เครือข่ายที่เข้มแข็ง มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ
จุดด้อยของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายในอำเภอพาน ด้านบุคลากร 1. โรงเรียนส่วนใหญ่ในศูนย์เครือข่ายมีโรงเรียนขนาดเล็กที่ยังขาดแคลนบุคลากรทางการศึกษา ทำให้การขับเคลื่อนทางการศึกษาทำได้แบบไม่เต็มที่ 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาขาดความรู้ความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาในรูปแบบใหม่ๆ เช่น การจัดทำบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน หรือ PA รูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning ทักษะกระบวนการคิด ด้านงบประมาณ 1. ศูนย์เครือข่ายขาดแคลนสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษา เนื่องจากขาดงบประมาณและมีความเหลื่อมล้ำสูง 2. ในเขตบริการของโรงเรียนมีข้อจำกัดในด้านการสนับสนุนด้านการศึกษาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านการบริหารการจัดการ 1. ระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาไม่สามารถจัดการอย่างเป็นระบบที่ชัดเจน 2. มีพื้นที่กว้างขวาง ยากต่อการบริหารจัดการ กำกับดูแล บางศูนย์มีจำนวนนักเรียนแตกต่างกัน ทิศทางการพัฒนา 1. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความเข้าใจที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษา เช่น การจัดทำบันทึกข้อตกลงพัฒนางาน หรือ PA รูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning ทักษะการคิด และพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เป็นต้น 2. จัดทำรูปแบบนิเทศ กำกับติดตาม และพัฒนาสถานศึกษาในระดับอำเภออย่างต่อเนื่อง